สวัสดีจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้าต๊ะชนบทมาแล้วมาทำขนมเค้กกันอีกแล้วเพื่อนๆขนมเค้กยายตาก็จะสูตรเหมือนเหมือนเดิม <laughs> ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแต่รสเอ่อ แต่ผลไม้คนละอย่างกันเนาะยายตาบอกแล้วเมื่อกี้ตอนไปเก็บแอปเปิลยายตาว่ามันจะมี เค้กแบบ แบบทำด้วยครีมด้วยอะไรอย่างเงี้ยยายตาไม่ค่อยชอบแบบนั้นนะเนาะเรามีผลไม้เยอะๆเราก็มาทำนี่อย่างคนอื่นเขาทำผสมแป้ง ข้างล่างเขาก็จะไม่ไม่ใส่ วอลนัทแต่ยายตาจะใส่วอลนัทผสมกับแป้งเพราะว่าเราเอาของที่อยู่ในสวนของเรามาดัดแปลงเอาเนาะ ไม่ได้เอาแบบ ตามสูตรเขาเป๊ะๆเนาะเราทำเพื่อสุขภาพ แล้วไอ้ที่ครีมอะไรงี้มันอร่อยแต่ว่ามันมันไม่ใช่เพื่อสุขภาพนะเพื่อนๆเนาะนั่นแหละวันนี้ยายตาก็จะมาทำสูตรคล้ายๆกันเหมือนเดิมเหมือนเดิมแต่ยายตาจะใส่แอปเปิล เนาะก่อนอื่นยายตาจะปั่นวอลนัทก่อน ยายตาจะปั่นวอลนัทกับน้ำตาล วอลนัทกะกะเอา <laughs> น้ำตาลกะกะเอาประมาณขีดครึ่งอะน้ำตาลแล้วแต่บางทีผลไม้มันเปรี้ยวมัน มันเปรี้ยวมันหวานนะเนาะยายตากะเอาขีดครึ่งน้ำตาลวอลนัทปั่น ในระหว่างที่ปั่นเราก็มาหั่นแอปเปิลกันหั่นแอปเปิล เปลือกออก ได้แล้วได้แล้ว ได้แล้วแป๊บเดียว วันนี้ยายตาจะจะใส่แอปเปิลแต่ยายตาจะหั่นเป็นลูกเต๋านะ หั่นเป็นลูกเต๋าเล็กๆจะไม่ใส่เป็นชิ้นนะใส่เป็นชิ้นส่วนมากเขาจะทำเป็นชิ้นนะมันจะสวยเนาะเขาจะหั่นแบบนี้นี่ เขาจะหั่น อย่างนี้ เขาจะหั่นเป็นชิ้นอย่างนี้เขาจะมาเรียงเรียงเรียงอย่างนี้นะมันก็จะสวยเนาะ เขาประหยัดแอปเปิลด้วยแต่ยายตาไม่ไม่ใส่แบบนั้นยายตาจะหั่นแบบนี้อย่างนี้ นะใส่อย่างนี้ไปเลย เดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวยายตาขอ ใส่แป้งก่อน แป้ง สองร้อย ตาจะใส่แป้งสองขีด ใส่เกลือนิดนึง นั่นไงมัวแต่คุยโมมัวแต่ทำให้เพื่อนๆดูลืมเปลี่ยนอีกแล้วปกติยิตะเกิด วันก่อนทำไม่เปลี่ยนก็มีคนว่า ไม่ไม่ปั่นให้มันดีๆ ลืมเปลี่ยนอีกแล้ว ทีนี้จะใส่ได้ไหมล่ะ มันจะหนาไป ใส่แป้ง น้ำตาลร้อยห้า น้ำตาลขีดครึ่งแป้งสองขีดเกลือนิดหน่อยเกลือเยอะแค่ไหนแล้วล่ะเอ้ย นั่นไงอย่าเตาออกแล้ว ไม่อยาก ไม่อยากทำให้เพื่อนๆดูไม่รู้เยอะแค่ไหนพอ ไข่สองลูก ไข่ วันก่อนที่ทำรูบับยตาว่ายตามีไข่เยอะเนาะยตาใส่ไข่สามลูกไปมัน มันเปียกเกินมันแฉะ เห็นว่าเรามีไข่เยอะเราจะใส่เยอะมันก็เลยแฉะนะ อันนี้ยังไม่ได้ใส่เนยเดี๋ยวมาใส่เนยโรยหน้าเขาอะเนาะ ลืมเอาเนยออกอีกแล้ว เดี๋ยวมาใส่เนยโรยหน้าหน้า หน้าแป้งนะ เอาเอาง่ายๆสะดวกสะดวกง่ายๆเพื่อนๆอย่าตาทำอะไรง่ายๆไม่ต้องให้มันเรื่องมาก <laughs> ดูหน้ากันดีกว่าเฮ้ยดูอะไรนะ <laughs> บางคนก็อยากดูหน้ายายตาบางคนก็อยากดูหัน ดู หั่นแอปเปิลแบ่งยม แบ่งกันคนละครึ่งเนาะ ดูนายตะครึ่งหนึ่ง ดูแอปเปิลครึ่งหนึ่ง เออไม่แห้งไหมใส่ได้อีกลูกหนึ่งเพื่อนๆ เดี๋ยวเจต้าจะใส่ไข่อีกลูกหนึ่ง นั่นเห็นไหมมันนั่นแล้วเมื่อกี้มัน มันนั่นไป มันแห้ง ได้แล้ว มาทำกัน ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว ไม่มีอะไรยาก ยายตาทำอะไรง่ายๆสบายสบาย ไหนละเนยไปไว้ไหนละเมื่อกี้ใครขโมยเนยยายตาไป พรึบ ยายตาทำอะไรง่ายสุดๆง่ายสุดๆเร็ว เร็วอะไรตกตั้งหลายนาทีแล้วหนุ่ม แล้วพักก่อน มาทาเสร็จแล้วก็เทพรึบ ทำไมมันไม่พรึบล่ะ <laughs> ทำไมมันไม่พรึบล่ะเพื่อนๆ ทีนี้ก็เอาเนยใส่ ตัวนี้ ใส่เนยใส่แป้งใส่น้ำตาลอีกเอาไว้โรยหน้าเนาะ โอ้ยแป้งคลุ้งเลย อันนี้เราก็มา เดี๋ยวใส่น้ำตาลเอ้ยใส่น้ำนิดนึง อันนี้ก็คือไว้โรยหน้านะเพื่อนๆตัวนี้นะ เนยแป้งน้ำตาล ยายตาใส่น้ำตาลใน น้ำตาลนั่นมันเป็นน้ำตาล เขาเรียกว่าน้ำตาลอะไรนะมันเหลือของเก่า <laughs> น้ำตาลที่ว่ามัน เหมือนแป้งนะน้ำตาลไอซิ่งหรือน้ำตาลอะไรนะเพื่อนๆพอดีมันเหลืออยู่ยายตาก็เลย มาใช้ เนาะ เดี๋ยวค่อยมาโรยหน้ากันเนาะ เดี๋ยวมา เดี๋ยวมา บอกแล้วว่ายายตานะ ไม่ได้ใส่ถุงมือถุงมือเด้อ ทำกินเองนะเพื่อนๆเนาะ ทำอย่างนี้แหละ เนาะเดี๋ยวยายตาทำก่อน นั่นเสร็จแล้วเพื่อนๆ <laughs> เท่านั้นเลย ในระหว่างที่เราทำอยู่นี่เราเปิดไอ้นั่นรอแล้วนะเพื่อนๆเตาอบเปิดรอแล้วนะ เปิดเตาอบรอแล้ว ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบองศา นี่เดยตาจะบอกเมื่อกี้ที่เดยตาว่าหั่นอย่างนี้นะ ที่ว่าหั่นอย่างนี้เขาจะเรียงพอเรียงแล้วมันจะสวยแต่ว่ามัน มันเสียเวลายตา เนาะ แล้วมัน มันใช้แอปเปิลมาเยอะนะยายตาจะให้ดู เห็นไหมนี่ เขาจะเรียงอย่างนี้ แต่ว่ามันมันไม่ได้ผลไม้เยอะเนาะมันเรียงถ้าเราหั่นอย่างนี้เราเราได้เยอะเห็นไหม เราใส่ได้เยอะ ไม่ต้องก็ทำอย่างนี้เลยเพื่อนๆเอาง่ายๆเอาไข่มาใส่อีกก็ได้ถ้าอยากมันเอาไข่ไข่ไข่มาตี ตีแล้วก็โรย ข้างบนนี้อีก โรยข้างบน ได้ แล้วแต่เราชอบนะเพื่อนๆเนาะนี่ยายตาจะเอาลูกอันนี้มาใส่ให้มันสวยๆผลไม้ของเราเองอะนะ ถ้าเราไปซื้อเขาในห้างในร้านนะเขาเขาไม่ได้ใส่ผลไม้ให้เยอะอย่างนี้หรอกเพื่อนๆเนาะ เขาไม่ได้ใส่ผลไม้ให้เราเยอะๆอย่างนี้หรอก เห็นแต่บ้านยายตาเยอะๆอย่างนี้ยายตาบอกเสมออยู่ว่าถ้าเราซื้อมันแพง แพงเพราะอะไรเพื่อนๆแพงเพราะเขาเก็บเก็บยาก เห็นไหมพวกแบล็คเบอร์รี่เนี่ยในป่าก็มีเยอะแยะ แต่ว่า ซื้อในร้านก็แพง นี่ตาไทยดูไหมมันยาก นี่เพื่อนๆเห็นไหม เห็นไหม หน้ายายตานะไม่ใช่เค้ก <laughs> นะ นี่แหละ ตาก็ใส่มันสวยงามแต่มันมองไม่เห็นหรอกเพราะ พอพอเราไอ้นั่นไปมันก็มองไม่เห็นหรอก ใส่ตัวนี้ ใส่ตัวนี้เป็น โรยหน้า ลงไปนิดนึง แป้งยายตาก็ใช้แป้งข้าวสาลีธรรมดานี่แหละเพื่อนๆ นะ ไม่มีอะไรยากเกินความสามารถของยายตา เดี๋ยวมาดูกันตอนเสร็จ มาดูกันตอนเสร็จ บางคนก็บอกว่าไม่ใช่เค้กมันไม่ไม่ใช่เค้กมันเป็นพายแต่ว่าที่ประเทศเยอรมันก็เรียกว่าเค้กนะเพื่อนๆพายแบบไหนไม่รู้ <laughs> ยายตาไม่เคยทำไม่เคยกินพาย อันนี้เขาเรียกเค้กเค้ก แฟนยายตาบอกว่า สมัยเด็กๆนะสมัยเด็กๆถ้าพ่อแม่ทำเค้กนะ จะพากัน แย่งตัวนี้กัน <laughs> แย่งกินแป้งนะแป้งที่เขาที่มันติด <laughs> ที่มันติดไอ้นี่นะเออ ได้เวลาได้เวลาดูละครแล้วเพื่อนๆบ่ายสามแล้ว นี่อบไว้ อบไว้สัก ยี่สิบนาทีก็ได้กิน ได้เวลากินกาแฟพอดีเลย <laughs> นี่ เดี๋ยวไปอบกัน อุ้ยไม่เห็นแดงๆเลยขอโรยแดงๆอีกนั่น ใครไม่ทำเหมือนยายตายายตาทำเองก็ได้ <laughs> นะเดี๋ยวมาดูกันเพื่อนๆว่าจะหมูเลยจ้ะ ยายตาก็ไม่เคยทำหรอก เค้กแป้งมันนะเคยทำอยู่แต่ว่า ใส่โน่นใส่นี่ใส่ผลไม้ให้มันสวยงามอย่างนี้อย่างนี้นะมีอะไรก็ใส่เข้าไป เนาะวันนั้น วันนั้นยายตายังทำเค้กไอ้นั่นเลยบีทรูทบีทรูท ถามข้างบ้านเคยทำไหม ไม่เคยทำ ไม่เคยทำเคยทำยายตาเคยทำแล้วเด้อ โอ้ยสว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 ยเหมือนเจ้าของเลย เออใส่เข้าไปใส่เข้าไปล้นพอดี นี่ นี่ เดี๋ยว เดี๋ยว ใส่เตาอบก่อน อืมเดี๋ยว นะเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวล้างมือก่อน นี่เห็นไหมเพื่อนๆใส่เตาอบแล้วโอ้ยยายตาไม่ได้ ไม่ได้ เช็ดด้านข้างเลย เนาะเดี๋ยวมาดูกันตอนเสร็จ มันเปิดไฟตรงไหนไม่รู้เตาอบยายตาเปิดไม่เป็น <laughs> เนาะเดี๋ยวมาดูกัน ได้แล้วเพื่อนๆนี่เดี๋ยวยายตาเอาออกก่อนนะเดี๋ยวยายตาขอเอาออกก่อนนี่เห็นไหมน่ากินไหมเพื่อนๆน่ากินไหม นี่ เดี๋ยวเขาตัดก่อนนะ ตัดเสร็จแล้วมามาดูกัน เดี๋ยวจะเอาไปให้พระสวามี นี่เนื้อมันนะผสมวอลนัทนะมันจะอร่อยเพื่อนๆถ้าร้านเขาจะได้ไม่ผสมวอลนัทนะผสมวอลนัทมันก็จะมันๆโอ้ยไม่มีมือจับ <laughs> ผสมวอลนัทมันก็จะมันๆเหมือนถั่วลิสงเนาะ นี่ เห็นไหมร้อนๆเลย เนาะก็เหมือนเค้กที่ยายตาเคยทำนั่นแหละแต่เนาะ เนาะมันจะอร่อยตรงที่วอลนัทนี่แหละเพื่อนๆเนาะ ยายตาตักออกมาไม่หมด อืม ชิมก่อน อืมอร่อยอร่อย <laughs> จ้าแค่นี้แหละคิดถึงคิดถึงคิดถึง